ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวคนอ่านข่าว TRNTV สวัสดีครับ เข้ามาแล้วกรุณาช่วยกดติดตามและกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ได้รับทราบเรื่องราวใหม่ๆด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้เกี่ยวกับการวิเคราะห์เหตุการณ์สถานการณ์บ้านเมืองทั้งในประเทศและต่างประเทศของ Facebook เดชา นฤนาถลิงก์ข่าวลิงก์ที่มาจะอยู่ในรายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง หายนะของมวลมนุษยชาติบทความโดยอาจารย์เดชา นฤนาถ ความล้มเหลวของสาธารณสุขโลก WHO จากการปิดบังความจริงของเชื้อโรคระบาดในช่วงแรกผลประโยชน์ของบริษัทยาและสงครามจรรยาบรรณของแพทย์ในทั่วโลกจนนำมาสู่หายนะของมวลมนุษยชาติ บริษัทจอห์นสันแอนด์จอห์นสันคือบริษัทผู้ผลิตยาเสริมภูมิเจ้าแรกที่ยุติการผลิตวัคซีนไปแบบเงียบๆแม้จะมีการคาดเดาเอาไว้ว่าเพื่อการปรับปรุงคุณภาพและจะกลับมาผลิตใหม่แต่ทว่าก็ไม่ได้มีการระบุวันเดือนปีว่าจะกลับมาตอนไหน อย่าลืมว่าจอห์นสันแอนด์จอห์นสันคือบริษัทแรกๆที่ใช้เชื้อไวรัสเป็นนำมาผลิตเป็นยาเสริมภูมิและต่อมาก็มีอีกหลายยี่ห้อถูกผลิตออกมาคล้ายๆกันมีเพียงตระกูลซิโนแวคจากประเทศจีนเท่านั้นที่เลือกใช้เชื้อตายมาผลิตเป็นยาเสริมภูมิมีความปลอดภัยสูงกว่าทุกยี่ห้อแต่ต่อมาก็พบว่ามันไม่มีคุณภาพและใช้ไม่ได้ผลกับผู้คนในหลายประเทศ และดูเหมือนว่า กลุ่มยาเสริมภูมิที่ผลิตมาจากเชื้อเป็นจะดูได้ผลมากกว่าในตอนแรก แต่ว่าต่อมาไม่นานก็พบว่ามันเริ่มไม่ได้ผลจึงเกิดสูตรไข้ขึ้นคือฉีดหลายยี่ห้อและดูเหมือนสูตรนี้ถ้าจำไม่ผิดเป็นแนวคิดมาจากหมอในประเทศไทยและในเวลาต่อมามันก็ถูกแพร่กระจายใช้กันในหลายประเทศและนั่นคือต้นกำเนิดสูตรการฉีดยาเสริมภูมิแบบไข้ที่แตกต่างกันออกไปของแต่ละประเทศโดยมีประชาชนในแต่ละชาติของตัวเองเป็นหนูทดลองยาให้กับบริษัทผู้ผลิตยาออกมาอย่างสนุกสนาน ไม่ว่าจะเป็นสูตรไข้แบบไหนบริษัทยาทุกยี่ห้อก็ยังขายได้ดีเหมือนเดิมเพราะมันคือการแชร์รายได้กันไป แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่ WHO และบริษัทยาหมอและนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ไม่สามารถปิดบังความจริงได้นั่นก็คือ ผลการใช้ยาเสริมภูมิของประชาชนที่เป็นหนูทดลองในทั่วโลกคือความผิดปกติของร่างกายที่สูญเสียไปมากถึง 40% และหลายคนได้เสียชีวิตลงแบบฉับพลัน แต่ปัญหานี้ถูกแก้ไขด้วยข้ออ้างว่าส่วนใหญ่เกิดขึ้นกับผู้ที่ไม่เคยได้รับยาเสริมภูมิของบริษัทของเขาที่ผลิตยาออกมาและในความจริงวันนี้โอไมครอนและเดลต้ายังคงระบาดหนักเพิ่มยิ่งขึ้นกว่าเดิมในประเทศที่ประชาชนได้รับยาเสริมภูมิสูงถึง 70% ในทั่วโลกโดยมีข้อสังเกตและคำตอบจากการแพทย์ที่ว่า 1. ยอมรับว่าผู้ที่ได้รับยาเสริมภูมิครบทั้งหมดตามที่หมอให้ เมื่อมีการติดเชื้อใหม่ผู้ป่วยย่อมไม่กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมแต่คนที่ไม่เคยได้รับยาเสริมภูมิจะมีอาการหนักกว่าสรุปคือจะรับยาเสริมภูมิหรือไม่รับก็ไม่ปกติเหมือนเดิมเมื่อหายแล้วอยู่ที่ว่ากลุ่มไหนจะเป็นมากหรือเป็นน้อยกว่ากัน 2. ยอมรับว่าเชื้อโอไมครอนที่เคยบอกว่ามันไม่รุนแรงหรือรุนแรงน้อยกว่าเชื้อเดลต้าในอนาคตมันจะมากลืนหรือทดแทนเชื้อเดลต้าทั้งหมดและเตรียมประกาศว่ามันคือเชื้อประจำท้องถิ่น แต่ความจริงในปัจจุบันก็คือเชื้อโอไมครอนมีความอันตรายมากสามารถลงสู่ปอดผู้ป่วยได้หลบหลีกวัคซีนได้ทุกยี่ห้อและมีจุดแพร่เชื้อโปรตีนหนามแหลมได้หลายแห่ง และสำคัญสุดก็คือสามารถแพร่เชื้อได้เร็วกว่าเดลต้าได้ถึง 5 เท่า อยู่ในอากาศได้นานถึง 30 นาทีเกาะติดพื้นผิวสัมผัสต่างๆทั้งในเสื้อผ้าราวบันไดลูกบิดประตูต่างๆได้ถึง 8 วันและในปัจจุบันในสถานพยาบาลหรือโรงพยาบาลสนามกลับมาเต็มใหม่อีกรอบรวมไปถึงบุคลากรทางการแพทย์กลับมาติดเชื้อกันอีกรอบสูงยิ่งกว่าเดิม สำหรับในประเทศไทยแล้วสรุปก็คือประชาชนยังคงถูกใช้ให้เป็นหนูทดลองยาของบริษัทยาไปเรื่อยๆและไม่มีกำหนดว่ามันจะสิ้นสุดลงตรงไหน ไปพร้อมๆกับการบังคับและออกกฎเกณฑ์ความไม่เท่าเทียมกันของสังคมสำหรับผู้ที่ได้รับยาเสริมภูมิกับกลุ่มที่ไม่ยอมรับยาเสริมภูมิด้วยการมักให้ข่าวว่า ผู้ไม่ยอมรับยาเสริมภูมิคือกลุ่มที่สร้างปัญหาให้กับสังคมในขณะที่ความเป็นจริงแล้วกลับเป็นกลุ่มที่ได้รับยาเสริมภูมิครบทุกเข็มเป็นกลุ่มใหญ่ที่นำเชื้อกลับมาแพร่ระบาดหนักเพิ่มขึ้นในประเทศยิ่งกว่าเดิม การระบาดหนักในคลัสเตอร์ต่างๆทั้งในสถานบันเทิงร้านอาหารโรงเรียนแม้แต่ในโรงพยาบาล ล้วนเกิดการระบาดมาจากกลุ่มที่ได้รับยาเสริมภูมิครบถ้วนกันทั้งสิ้น แต่ปัญหาที่น่าสะอิดสะเอียนที่สุดนั่นก็คือ สมุนไพรต่างๆที่มีฤทธิ์ยับยั้งเชื้อไวรัสเหล่านี้กลับถูกออกกฎหมายให้ผลประโยชน์ต่อกลุ่มทุนและองค์กรของหมอมากกว่าที่จะสนับสนุนความรู้ให้กับประชาชนในชาติใช้เพาะปลูกเพื่อรักษาตัวเองในเบื้องต้นเพื่อลดความอันตรายหรือความรุนแรงของโรคก่อนเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลของรัฐเพื่อลดค่าใช้จ่ายมหาศาลในแต่ละปี นี่คือเหตุผลว่าทำไมรัฐบาลถึงถังแตกและกระทรวงสาธารณสุขถึงได้มีงบประมาณที่น้อยกว่ากระทรวงอื่นๆ ประชาชนถึงได้ทุกข์ยากลำบากกันอย่างแสนสาหัส คำตอบก็คือ งบของกระทรวงนี้นักการเมืองมันหากินได้ยากกว่ากระทรวงอื่นๆแต่โอกาสที่พืชสมุนไพรที่มีค่าดั่งทองคำมันได้ถูกปลดล็อกแม้จะมีประโยชน์ต่อประชาชนมากแต่ก็มีผลประโยชน์มหาศาลมากต่อนักการเมืองเช่นเดียวกัน มันจะไม่ใช่โรคกระจอกอีกต่อไป ตามที่รัฐมนตรีสาธารณสุขมักคุยกันบ่อยๆเพื่อให้หมอฟังนี่คือเหตุผลที่สำคัญที่สุดว่าทำไมประชาชนในกลุ่มทวีปยุโรปถึงเริ่มออกมาประท้วงเรื่องยาเสริมภูมิเพิ่มมากขึ้นและมีประชาชนจำนวนมากที่จะไม่ยอมฉีดยาเสริมภูมิเข็มต่อๆไปอีกแล้ว ข้อมูลที่ย้อนแย้งกันมาตลอดและให้ข้อมูลกันไปคนละทิศคนละทางของวงการแพทย์ในทั่วโลกส่วนหนึ่งออกมายืนยันว่าโอไมครอนสามารถหลบหลีกยาเสริมภูมิได้ทุกยี่ห้อรวมถึง WHO ก็ออกมายืนยันด้วย แต่หมอและนักวิทยาศาสตร์การแพทย์สายตรงของบริษัทผู้ผลิตยาเสริมภูมิออกมาขายก็ออกมายืนยันว่าการฉีดยาเสริมภูมิไปเรื่อยๆสามารถป้องกันและลดอัตราความเสี่ยงของสายพันธุ์โอไมครอนได้ นี่คือปัญหาของมวลมนุษยชาติที่ต้องเผชิญกับยุคของแพทย์และนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่มีความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันอย่างรุนแรงแต่มีสิ่งหนึ่งที่นักวิทยาศาสตร์การแพทย์ทั้งสองฝ่ายที่มีความคิดเห็นตรงกันนั่นก็คือโอไมครอนสายพันธุ์ BA2 ไม่ใช่เชื้อกระจอกเหมือนหมอหลายคนที่มักชอบออกมาพูดให้ข่าวกับประชาชนก่อนที่จะมีการตรวจสอบความจริงมีการยืนยันแล้วว่าสายพันธุ์นี้มีการแพร่เชื้อลงสู่ปอดและก่อให้เกิดปอดอักเสบอย่างรุนแรงไม่ใช่เชื้อกระจุกอยู่เฉพาะเยื่อบุจมูกปากและลำคอหลอดลมตามที่ประชาชนได้รับรู้จากหมอบางคน แต่สิ่งนี้มันยังน้อยไปก่อนที่ในหลายๆประเทศเตรียมประกาศให้กับเชื้อโรคระบาดเหล่านี้กลายเป็นโรคประจำถิ่นแบบมักง่ายสภาวะโรคลองโควิดและแบคทีเรียดื้อยากำลังจะเริ่มฆ่าชีวิตมวลมนุษยชาติในอนาคตที่ไม่นานจนเกินไปที่เป็นสาเหตุใหญ่เกิดมาจากเจ้าเชื้อ BA2 เชื้อกลุ่มนี้ก่อให้เกิดการอักเสบภายในอวัยวะต่างๆที่ไม่จำเป็นต้องมุ่งลงเฉพาะปอดเสมอไป เมื่อพวกมันจากไปจากคำพูดพร่อยๆว่ามันคือเชื้อกระจอกแต่พวกมันทั้งหมดจะทิ้งสภาวะโรคลองโควิดเอาไว้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดกว่าเชื้อชนิดอื่นๆกับผู้ป่วยทุกรายที่หายจากการติดเชื้อไปแล้วนั่นย่อมหมายความว่าอวัยวะภายในหลายส่วนในร่างกายล้วนแล้วแต่เกิดการอักเสบและสูญเสียเซลล์สำคัญไปหลายส่วนที่พวกมันได้ทิ้งเอาไว้และแน่นอนว่าผู้ที่หายป่วยส่วนใหญ่จะไม่มีทางกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมได้อีกต่อไปและเมื่อตั้งแต่มีการติดเชื้อและรวมไปถึงเชื้อได้จากไป จนเกิดเป็นโรคลองโควิดตามมานั้นผู้ป่วยทุกรายย่อมต้องได้รับการรักษาด้วยการใช้ยาปฏิชีวนะที่ช่วยรักษาอาการอักเสบภายในเป็นหลักและใช้จำนวนติดต่อกันมากขึ้นและตอนต่อไปในอีกไม่นานที่จะไม่มีนักวิทยาศาสตร์การแพทย์คนไหนในโลกนี้ที่จะสามารถคิดค้นยามารักษาโรคแบคทีเรียดื้อยาได้อีกต่อไปมันคงเกิดขึ้นได้ยากมากและตอนนี้โรคชนิดนี้ ก็มาอยู่อาศัยในตัวของมนุษย์บนโลกนี้แทบจะครบกันทุกคนเรียบร้อยแล้วนั่นเองมันรอแค่เวลาที่เหมาะสมเท่านั้นที่จะแสดงถึงประสิทธิภาพการทำลายล้างของเชื้อที่เรียกกันว่าแบคทีเรียพิษที่มีอานุภาพการทำลายล้างมนุษย์ได้มากกว่าไวรัสหลายร้อยเท่าตัว ทางทีมงานขอขอบพระคุณบทความดีๆโดยอาจารย์เดชา นฤนาถ เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ติดตามช่อง YouTube TRNTV คนอ่านข่าวคำทำนายทุกท่าน ท่านฟังแล้วท่านรู้สึกอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับการวิเคราะห์สถานการณ์ในโลกนี้โดยอาจารย์เดชา นฤนาถ ท่านครับมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์มาพูดมาบอกกล่าวกันได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อท่านฟังเสร็จแล้วกรุณาช่วยดูแลและรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับฟังให้รู้เพื่อให้เกิดการดูแลรักษาตัวเองอย่ากาดตกนะครับใครที่กำลังกาดตกอยู่ก็ช่วยยกกาดขึ้นมาใครที่ไม่ได้พกแมสไปด้วยกรุณาช่วยพกแมสไปในทุกๆที่เลยนะครับโดยเฉพาะการออกไปข้างนอกหรือว่าไปเจอผู้คนหรือว่าถ้าหากว่ามีใครมาเที่ยวบ้านของท่านมาเยี่ยมหาท่านกรุณาบอกให้เขาใส่แมสนะครับถ้าหากว่าเขายังไม่ได้ใส่นะถ้าเป็นไปได้เตรียมแมสไว้ที่หน้าบ้านของตัวเองเลยเวลามีใครมาแล้วเขาลืมก็เอาให้เขาใส่กันได้นะครับขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับฟังมาจนถึงขณะนี้วันนี้ TRNTV คนอ่านข่าวคำทำนายขอตัวจากลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับครอบครัวคนอ่านข่าวคำทำนายทุกท่านขอบคุณครับ